นิทานเรื่อง หัวใจหิน ณ ใจกลางป่าใหญ่ มีเด็กหญิงตัวน้อย นามว่ารัศมี อาศัยอยู่กับยายของเธอ รัศมีเป็นเด็กที่ร่าเริงแจ่มใส แต่เธอมีหัวใจที่เปราะบาง มักร้องไห้ง่ายเมื่อเจอกับอุปสรรค ยายของเธอจึงเล่าเรื่องราวหัวใจหินให้เธอฟังก่อนนอนทุกคืน นานมาแล้วบนยอดเขาสูง มีหินพิเศษอยู่ก้อนหนึ่ง หินก้อนนี้ไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนหินทั่วไป แต่มีความรู้สึกนึกคิดเหมือนมนุษย์ ชาวบ้านต่างเรียกมันว่า หัวใจหิน วันหนึ่ง พายุฝนกระหน่ำลงบนยอดเขา สายน้ำเชี่ยวกรากไหลบ่าพัดพาก้อนหินกลิ้งลงสู่หุบเขา หัวใจหินรู้สึกหวาดกลัว ตะโกนร้องด้วยความสับสน มันกลิ้งไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไปติดอยู่ใต้กิ่งไม้ใหญ่ หัวใจหินพยายามดิ้นรนเพื่อปลดปล่อยตัวเอง แต่มันก็ไร้พลัง ทันใดนั้น เด็กชายนามว่าธันวาเดินผ่านมา เขาเห็นหัวใจหินที่กำลังดิ้นรน ธันวาตัดสินใจช่วยเหลือ เขาใช้กิ่งไม้กิ่งใหญ่ ที่ทับหัวใจหินออก หัวใจหินรู้สึกขอบคุณธันวาเป็นอย่างมาก ขอบคุณนะ ที่ช่วยฉันไว้ หัวใจหินพูด ไม่เป็นไร ธันวายิ้ม ฉันแค่อยากจะช่วย ธันวาและหัวใจหินกลายเป็นเพื่อนสนิท พวกเขาเล่นด้วยกัน พูดคุยกัน หัวใจหินเล่าเรื่องราวบนยอดเขาให้ธันวาฟัง ส่วนธันวาเองก็เล่าเรื่องราวในหมู่บ้านให้หัวใจหินฟังเช่นกัน วันหนึ่ง ธันวาป่วยหนัก หมอยาในหมู่บ้านบอกว่า ธันวามีโอกาสรอดน้อย หัวใจหินรู้สึกเสียใจมาก มันไม่อยากสูญเสียเพื่อนที่ดีที่สุดไป ฉันมีทางช่วยเธอ หัวใจหินพูด แต่เธอต้องสัญญานะ ว่าเธอจะดูแลฉันตลอดไป ธันวาตกใจ แต่เขาก็ตอบตกลง หัวใจหินเปล่งแสงสว่างจ้า พลังจากหัวใจหินไหลเข้าสู่ร่างกายของธันวา ธันวารู้สึกดีขึ้น ธันวาหายจากโรค และเขาก็ดูแลหัวใจหินเป็นอย่างดี ทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทกันตลอดไป คติสอนใจที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ ความเข้มแข็งไม่ได้มาจากภายนอก แต่มาจากภายใน หัวใจหิน แม้จะดูแข็งแกร่ง แต่ก็มีความเปราะบางภายใน เช่นเดียวกับมนุษย์ที่แม้จะดูแข็งแกร่ง แต่ก็มีอ่อนแอได้ มิตรภาพสามารถเอาชนะอุปสรรคได้ ธันวาและหัวใจหินช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มิตรภาพของพวกเขาทำให้พวกเขาผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ การให้คือการได้รับ หัวใจหินช่วยชีวิตธันวา ธันวาตอบแทนด้วยการดูแลหัวใจหิน การให้และการรับทำให้ทั้งสองมีความสุขนะคะ